อีกไม่นานเราก็จะต้องมานอนแน่นิ่ง เช่นเดียวกับบุคคลที่อยู่เบื้องหน้าเราที่นอนแน่นิ่งอยู่ในขณะนี้ จะช้าจะเร็ว เราก็ต้องตาย อีกชายเฒ่าเกือบเก้าสิบถึงสิ้นสุด ไม่เร่งรุดลูกหลานมีหลากหลาย ตามเวลาพอสมควรพอแยบคาย คือเหตุธรรมบรรยายสุขสงบเย็น ครูมีความรู้สึกเหมือนอาตมาไหมว่าเด็กแย่ๆเนี่ยมีไว้สำหรับครูยอดเยี่ยม
ใช่ค่ะ
เด็กเด็กแย่ๆเด็กที่ ไอ คิว เตี้ยไอเดียต่ำวุฒิภาวะ ไม่ค่อยพัฒนาเนี่ยโอ้โห เป็นเด็กที่ช่วยให้ครูคนนั้นเนี่ย ขยับมิติแห่งความเป็นครูได้สูงมาก
ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็น